สวัสดีค่ะ พบกับการเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีคำถามที่หลายคนอาจจะเคยสงสัยค่ะ ว่าทำไมเกลือบางชนิดเนี่ยพอละลายน้ำแล้ว สารละลายมันไม่เป็นกลาง อย่างเช่นแอมโมเนียมคลอไรด์ NH4Cl ก็เป็นกรด หรือโซเดียมไซยาไนด์ NaCN ก็ดันเป็นเบสซะงั้น ทั้งๆที่ก็เป็นเกลือเหมือนกันนะคะ วันนี้เราจะมาลองคุยเรื่องนี้กันค่ะ โดยดูจากข้อมูลเรื่องปฏิกิริยากรดเบส แล้วก็ที่เขาเรียกว่าไฮโดรไลซิสของเกลือกันค่ะ
ครับ ประเด็นนี้จริง ๆ มันก็เกี่ยวกับไอออนที่ได้จากเกลือนั่นแหละครับ พอมันแตกตัวในน้ำแล้วเนี่ยไอออนบางตัวมันไม่ได้อยู่เฉยๆนะครับ แต่มันสามารถทำปฏิกิริยากับโมเลกุลของน้ำได้ ซึ่งปฏิกิริยานี้แหละครับ ที่เรียกว่าไฮโดรไลซิสแล้วก็เป็นหัวใจสำคัญเลย ที่ทำให้สารละลายเกลือ แสดงสมบัติเป็นกรดหรือเป็นเบสออกมาได้ครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวอย่างแรกแอมโมเนียมคลอไรด์ NH4Cl ทำไมสารละลายถึงเป็นกรดคะ ทั้งๆที่เป็นเกลือมันฟังดูขัดขัดกันนิดหน่อยนะคะ
ใช่ครับ คือตอนแรกเนี่ย NH4Cl พอมันลงน้ำ มันก็จะแตกตัว 100%เลย ได้เป็นแอมโมเนียมไอออน NH4+ กับคลอไรด์ไอออน Cl ลบนะครับ สมการก็คือ NH4Cl aq กลายเป็น NH4+ aq บวกกับ Cl ลบ aq แต่ว่าตัวที่สร้างเรื่องหรือเป็นตัวการหลักก็คือ NH4+ ครับผม ไอออนตัวนี้เนี่ยมันมาจากเบสอ่อนก็คือแอมโมเนีย NH3 พอมันมาจากเบสอ่อน มันก็เลยไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ในน้ำ มันก็เลยเกิดปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสกับน้ำครับ ตามสมการนี้เลย NH4+ aq บวกกับ H2O ได้เป็น NH3 aq บวกกับ H3O+ aq
อ๋อ มี H3O+ เกิดขึ้น
ใช่ครับ สังเกตว่ามีไฮโดรเนียมไอออนหรือ H3O+ เกิดขึ้น ซึ่งเจ้า H3O+ นี่แหละครับ คือตัวที่บ่งบอกความเป็นกรดทำให้สารละลายมันเป็นกรดครับผม
แล้วตัว Cl ลบล่ะคะ
ส่วนคลอไรด์ไอออน Cl ลบเนี่ย มันมาจากกรดแก่ คือ HCl กรดไฮโดรคลอริก พอมาจากกรดแก่ปุ๊บ มันก็เลยเป็นคู่เบสที่แบบว่าอ่อนมากๆๆอ่อนจนแทบจะไม่ทำปฏิกิริยากับน้ำเลยครับ เหมือนเป็นแค่คนดูเฉยๆมากกว่า
อ๋อ ค่ะ
KH ซึ่งค่านี้มันก็จะสะท้อนว่าเบสตั้งต้นคือ NH3 เนี่ย มันอ่อนแค่ไหน ยิ่งเบสตั้งต้นอ่อนไอออน NH4+ ก็ยิ่งเกิดไฮโดรไลซิสได้ดีขึ้นครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เพราะว่าแอมโมเนียมไอออนมาจากเบสอ่อน มันเลยไปทำปฏิกิริยากับน้ำ แล้วก็ให้ H3O+ ออกมา สารละลายก็เลยเป็นกรดนี่เอง งั้นถ้ากลับกันโซเดียมไซยาไนด์ NaCN ที่บอกว่าเป็นเบส กลไกมันเป็นยังไงคะ น่าจะตรงข้ามกันหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ หลักการคล้ายกันเป๊ะ แต่ผลลัพธ์ตรงกันข้ามครับ คือ NaCN เนี่ย มันก็แตกตัว 100%เหมือนกัน ได้เป็นโซเดียมไอออน Na+ กับไซยาไนด์ไอออน CN ลบ สมการก็ NaCN aq ไปเป็น Na+ aq บวกกับ CN ลบ aq ทีนี้ตัวที่ออกฤทธิ์หรือตัวที่ทำปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสก็คือ CN ลบครับผม
เพราะมาจากกรดอ่อน
กรดไฮโดรไซยานิกหรือ HCN พอมันมาจากกรดอ่อน มันก็เลยเกิดปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสกับน้ำแบบนี้ครับ CN- AQ บวกกับ H2O ได้เป็น HCN AQ บวกกับ OH- AQ
อ๋อ คราวนี้ได้ OH minus
ใช่ครับ คราวนี้เราได้ไฮดรอกไซด์ไอออนหรือ OH- ซึ่งเป็นตัวที่แสดงความเป็นเบส ก็เลยทำให้สารละลายทั้งหมดเป็นเบสครับ
แล้ว Na+ ล่ะคะ
ส่วนโซเดียมไอออน Na+ ก็เหมือนเดิมครับ มาจากเบสแก่ คือ NaOH โซเดียมไฮดรอกไซด์ก็เลยเป็นแค่ผู้สังเกตการณ์ไม่ได้ทำปฏิกิริยาอะไรกับน้ำ ค่าคงที่ไฮโดรไลซิส KH ของปฏิกิริยานี้ ก็จะสัมพันธ์กับความอ่อนของกรดตั้งต้น HCN ซึ่งเราวัดด้วยค่า Ka หรือค่าคงที่การแตกตัวของกรด ยิ่งกรด HCN อ่อนมาก ๆ คือ Ka น้อย ๆ ไอออนลบ CN- ก็ยิ่งเกิดไฮโดรไลซิสได้ดี สารละลายก็ยิ่งเป็นเบสมากขึ้นครับ การเข้าใจเรื่องนี้ก็ช่วยอธิบายได้นะครับ ว่าทำไมพวกสารประกอบเกลือบางอย่างในน้ำยาทำความสะอาด บางทีมันรู้สึกลื่นๆมือคล้ายๆเบส
อืม เข้าใจมากขึ้นเยอะเลยค่ะ สรุปก็คือมันขึ้นอยู่กับว่าไอออนตัวไหนมาจากกรดอ่อนหรือเบสอ่อน แล้วตัวนั้นก็จะไปทำปฏิกิริยากับน้ำแต่ว่า เอ๊ะการต้องมานั่งนึกทุกครั้งว่า เอ๊ะไอออนนี้มาจากกรดอ่อนหรือแก่ เบสอ่อนหรือแก่ แล้วก็เขียนสมการไฮโดรไลซิส มันก็อาจจะดูยุ่งยากเหมือนกันนะคะ พอจะมีวิธีคิดแบบเร็วๆไหมคะว่าจะทายผลได้ยังไงว่าเกลือตัวนี้จะเป็นกรดเบส หรือว่าเป็นกลาง
มีครับ มีวิธีลัดอยู่ครับ ช่วยให้เห็นภาพรวมได้เร็วขึ้นเยอะเลย คือเราลองคิดย้อนกลับไปหาพ่อแม่ของไอออนในเกลือดูครับ หมายถึงว่าเอาไอออนบวกเนี่ยลองจับคู่กับ OH ลบดูซิ แล้วก็เอาไอออนลบ ลองจับคู่กับ H+ ดู เพื่อจะดูว่าเอ๊ะ มันน่าจะมาจากกรดกับเบสประเภทไหน เป็นกรดแก่เบสแก่หรือกรดอ่อนเบสอ่อน
อ๋อ ลองคิดย้อนกลับไปหาต้นกำเนิด
ใช่ครับ ลองดูตัวอย่างกันนะ เช่นเกลือ KNO2 โพแทสเซียมไนไตรต์ไอออนบวกคือ K+ โพแทสเซียมไอออน ลองรวมกับ OH ลบ ก็จะได้ KOH โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ซึ่งอันนี้เป็นเบสแก่ ใช่ไหมครับ
ค่ะ เบสแก่
ส่วนไอออนลบคือ NO2 ลบไนไตรต์ไอออน รวมกับ H+ ก็ได้ HNO2 กรดไนตรัส อันนี้เป็นกรดอ่อน พอพ่อแม่เป็นเบสแก่ บวกกับกรดอ่อน ผลลัพธ์ก็คือ สารละลายเกลือ KNO2 เนี่ย จะเป็นเบสครับ
อ๋อ เอาตามตัวที่แรงกว่าถ้ามีอ่อนกับแก่ผสมกัน
ไม่ใช่ว่าเอาตามตัวที่แรงกว่าครับ แต่คู่ของตัวอ่อน NO2 ลบมาจากกรดอ่อน จะเป็นตัวที่เกิดไฮโดรไลซิสแล้วทำให้เกิดเบส OH ลบ ส่วนคู่ของตัวแก่ K+ มาจากเบสแก่ จะไม่เกิดไฮโดรไลซิสครับ ผลรวมก็เลยเป็นเบส
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะค่ะ
ลองอีกตัวอย่างนะครับ NH4NO3 แอมโมเนียมไนเตรต ไอออนบวก NH4+ แอมโมเนียมไอออนรวมกับ OH ลบ ก็ได้ NHCOH แอมโมเนียมไฮดรอกไซด์ อันเนี้ยถือเป็นเบสอ่อนนะครับ ส่วนไอออนลบ NO3 ลบไนเตรตไอออนรวมกับ H+ ก็ได้ HNO3 กรดไนตริก อันนี้เป็นกรดแก่เลย คราวนี้พอแม่เป็นเบสอ่อน บวกกับกรดแก่ ผลก็คือสารละลายเกลือนี้จะเป็นกรดครับ เพราะ NH4+ เกิดไฮโดรไลซิสให้ H3O+ ส่วน NO3 ลบไม่เกิด
ชัดเจนเลยค่ะ แล้วถ้าเกิดมาจากแก่กับแก่ล่ะคะ เช่น NaClO4 โซเดียมเพอร์คลอเรต
ถ้าเป็น NaClO4 ไอออนบวก Na+ ก็มาจาก NaOH ซึ่งเป็นเบสแก่ ไอออนลบ ClO4- เปอร์คลอเรตไอออนก็มาจาก HClO4 กรดเปอร์คลอริก ซึ่งก็เป็นกรดแก่เหมือนกัน พอพ่อแม่เป็นเบสแก่บวกกับกรดแก่ทั้งคู่เลย แบบนี้ไอออนทั้งสองตัวคือทั้ง Na+ และ ClO4- ก็จะไม่ค่อยทำปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสครับ ผลก็คือสารละลายก็เลยเป็นกลางครับผม
โอ้โหวิธีลัดนี้ดีจังเลยค่ะทำให้เห็นภาพชัดขึ้นมากๆเลย สรุปแล้วก็คือความเป็นกรดเบสของสารละลายเกลือเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นกับตัวเกลือเองตรงๆ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับการเกิดปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสของไอออนที่มาจากกรดอ่อนหรือเบสอ่อน ซึ่งวิธีดูพ่อแม่ว่าเป็นกรดเบสแก่หรืออ่อน ก็ช่วยให้เราคาดการณ์ผลได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ และจากที่เราเห็นว่าปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสเนี่ยมันมีลูกศรสองทางในสมการใช่ไหมครับ แสดงว่ามันเป็นปฏิกิริยาที่อยู่ในสภาวะสมดุล
ใช่ค่ะ
ตรงนี้มันก็น่าคิดต่อยอดไปได้อีกนะครับว่า เอ๊ะแล้วถ้าเราไปเปลี่ยนปัจจัยภายนอกล่ะ เช่น อุณหภูมิของสารละลายเนี่ย มันจะส่งผลต่อสมดุลไฮโดรไลซิสนี้ไหม แล้วค่า pH สุดท้ายของสารละลายเกลือ มันจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า หรือว่าจริง ๆ แล้วในสถานการณ์จริง ๆ เนี่ย อาจจะมีปัจจัยอื่นอีกไหม นอกเหนือจากแค่ความแรงของกรดเบสตั้งต้น ที่มันส่งผลต่อค่า pH ของสารละลายเกลือที่เราเจอกันในชีวิตประจำวัน หรือในห้องแลบ ก็นับว่าเป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับ ไว้เราลองไปพิจารณาต่อยอดความเข้าใจกันดูครับ